สิมโรจน์นะครับ
ค่ะบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะตำแหน่งอันทรงเกียรติทุกท่านในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ
ครับเรา ครับและขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับไดมอนด์ของเราทั้งสี่ด้วยนะครับ
มา ทั้งสี่รหัสด้วยนะคะ
เคยทุ่มเทเพื่อรัก หัวใจ จากฉันคนเดิม
มอบดอกไม้ให้เลยค่ะโอ
ขอเสียงปรบมือให้ครอบครัว้วงประเสริฐที่น่ารักด้วยนะครับโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะครับ
สิ่งที่ที่เห็นอยู่บนเวทีนี่คือครอบครัวนะครับผมคิดว่า ครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญนะครับเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้เราต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆนะครับอย่างที่ไม่ย่อท้อเลยนะครับต้องอยู่ที่แนวคิดตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็
ใครเป็นใคร ที่เธอควรต้องดู
พิงกี้
แล คน ไหนที่ต้องแคร์ แบบไหน
ประเทศไทยเธอคือใครพบกับเธอเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ะ
คือเป็นเป็นผลพวงจากการค้นหาโอกาสนะครับ แล้วก็ทำงานอย่างหนักครับ แล้วก็พอได้รับในสิ่งซึ่งเราลงมือกระทำนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าใช่เลยครับ คือ ชีวิตเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนครับ
ให้ความรู้สึกที่อยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นแรงผลักดันให้เรามีกำลังใจที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ได้ที่หนึ่งนะคะ
นะคะ
ก็อยากฝากกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังจะเป็นเพชรในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ
โอ
นะคะโอ้เยี่ยม้มากเลย
ย
ไม่
ค่ะ
เดี๋ยว
เคยมี
เอาละค่ะ
ต้องมี
ผู้ใด จนความรักเธอเข้ามา
อ๋อคุณปอนครับคุณปอน
ทำให้ดวงตา ฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป ขอบคุณครับขอบคุณครับวันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป
ขอบคุณมากครับ นุกนุกนุกผู้ใหม่คนหนึ่ง
ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ปล่อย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  แต่ต่างกัน ฉันนั้นไม่
เหมือนวันที่ เธอ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Diamond ของเราด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ Diamond Double Diamond Triple Diamond ทุกท่าน
ขอบคุณมากครับ โอ้โห เจอจรัสอยู่บนเวทีแห่งนี้นะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ